ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู อย่าง ชาวบ้านนะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิม กับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ ผมก็มีประเด็นที่จะมาตอบคำถามแล้วก็มาทำความเข้าใจ ในรายละเอียด ของการให้ อาหาร ประเภทลดต้นทุนนะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ฟังผู้ชม หรือว่า FC บางท่านถามมาสอบถามมานะครับอาจจะยังไม่เข้าใจ จึงได้นำมาพูดคุยอีกครั้ง ครับสำหรับการให้อาหารลดต้นทุนนั้น มีบางท่านถามเข้ามาว่าควรให้ ตอนหมูอายุเท่าไหร่ ครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอาหารลดต้นทุนนั้นโปรตีน อาจจะมีน้อยนะครับการให้เลยให้ไว มันก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นผม นะครับ การที่จะให้อาหารลดต้นทุนนั้น อย่างช่วงนี้นี่ครับหมูรุ่นนี้เนี่ยเราก็จะยังไม่ให้นะครับ เราจะ คุ้นเขาไปก่อนนะครับ ก็คือช่วงนี้เราก็ยังให้อาหารปกตินะครับเม็ดสำเร็จรูป ซึ่งเป็นอาหาร สูตรเบอร์หนึ่ง นะครับบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนึกว่าจะให้เลยไม่ใช่นะครับ เรารุ่นนี้เราจะต้องอนุบาลเราจะต้องดูแลก่อนให้อาหารเบอร์หนึ่ง สูตรเบอร์หนึ่งเนี่ย สำหรับข้อผมก็จะให้ ประมาณให้ตกเฉลี่ยตัวละ1กระสอบหรือ1ถุงนะครับ หลังจากนั้น ไม่ ว่าเขาจะ กินได้กี่วัน ก็ขอให้ได้1กระสอบนะครับหลังจากนั้นผมก็จะมาให้อาหารเบอร์2นะครับ เบอร์2เนี่ยผมก็จะให้อยู่บางคอกผมก็จะให้2กระสอบต่อตัว นะครับ2กระสอบต่อตัว ก็เพื่ออะไรครับก็เพื่อให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปกินอาหารลดต้นทุนประเภทโปรตีนน้อยๆนะครับ ก็เพื่อป้องกันการแคะแกรนนั่นแหละครับ ซึ่งบางท่านถามมาว่าหมูหนักกี่กิโล ถึงให้กิน อันนั้นเราไม่ได้วัดกันตรงนั้นนะครับ เราวัดกันตรงที่ หมูเรา ได้บริโภคอาหาร ครบส่วนหรือยัง บางท่านก็อาจจะให้ตั้งแต่ บริโภคอาหารเบอร์2หมดไปตัวละกระสอบ อันนั้นก็เห็นแล้วแต่ท่านเห็นสมควรนะครับไม่ผิดไม่ถูก ถ้าช่วงไหน พอมีทุนหน่อยผมก็จะให้กินถึง2กระสอบนะครับถ้า ช่วงไหน ราคาหมูมันต่ำมาก ผมก็จะให้เบอร์1 1กระสอบเบอร์2 1กระสอบ นะครับถึงจะให้อาหารเม็ดสำเร็จรูป ถึงจะให้อาหารลดต้นทุนขอโทษ และทีนี้ ส่วนสูตรผสมนะครับสูตรผสม มันก็ขึ้นอยู่กับ เราจะเลือกแหละครับ บางท่านอาจจะใช้2ต่อ1ก็คืออาหารลดต้นทุนหรือว่ามันหมักยีสต์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย2กระสอบ ต่ออาหาร1ถุง สำหรับผมจะใช้ รุ่นก่อนๆนะครับผมใช้6ต่อ1 6ต่อ1เลย แล้วก็ใช้หัวอาหาร เม็ดสำเร็จรูปเบอร์3นะครับ แต่ก็มีบางเจ้านะครับที่ใช้1ต่อ2เป็นอันดับนะครับ ถ้าใช้1ต่อ2น้ำหนักเฉลี่ยจะดีกว่า หมูก็เจริญเติบโตได้ดีกว่า เหตุผลก็เพราะว่า โภชนาการมันจะได้มากกว่ามันจะได้สมบูรณ์กว่านะครับ ส่วนผมก็จะใช้1ต่อ6ช่วงนี้หมูกำลังขึ้นกำลังเป็นขาขึ้นผมก็จะ หันมาใช้4ต่อ1นะครับ หรือบางรุ่นก็อาจจะใช้3ต่อ1ซึ่งมันก็เป็นการลดต้นทุน นะครับอย่างหมู2คอกนี้นะครับ หมู2รุ่นนี้ ตอนนี้ก็ยัง บริโภคอาหารเบอร์1อยู่นะครับ ยังไม่ครบนะครับ รุ่นเล็กเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ วัคซีน นะครับ ซึ่งผมจะใช้เซอร์โครนะครับเป็นวัคซีน เกี่ยวกับ ทางเดิน ระบบทางเดินหายใจระบบปอดนะครับมันจะเป็นวัคซีนที่กว้างขวางหน่อย มีฤทธิ์กว้างขวางนะครับ นี่แหละครับก็เห็นสมควรนะครับถ้าท่านใดที่จะมาใช้ก็จงพึงระวังนะครับว่าจะใช้ตอนไหนถ้าเราใช้ตอนนี้เลยเนี่ย รับรอง แค่แกลนแน่นอนนะครับผลเสียจะตามมา ซึ่งพวกนี้ก็คาดว่า น่าจะใช้ ก็อีกเป็นเดือนนะครับ ก็จะบริโภคหมดนี่ก็เพิ่งหมดไป2กระสอบ นะครับ สำหรับอาหารเบอร์หนึ่งนะครับ ครับพอพูดมาถึงตรงจุดนี้แล้ว ก็ให้ท่านไปพินิจพิจารณานะครับ การผสมอาหารลดต้นทุนใช่ว่าจะลดต้นทุนอย่างเดียว ลดไปมากๆ หมูแค่แกลน น้ำหนักเฉลี่ยไม่ได้ แทนที่จะได้กำไรนะครับอาจจะขาดทุนนะครับ มันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับ ในการใช้อาหารลดต้นทุน รายละเอียดส่วนอื่น ก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับเพราะว่าผมทำไว้หลายคลิปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับฟังและก็รับชม ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่กดไลค์ กดแชร์และก็กดติดตามนะครับสำหรับคนเข้ามาใหม่ๆก็เพื่อที่จะ มาฟังเรื่องของหมูกันนะครับ ส่วน คลิปนี้ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะครับแล้วค่อยมาเจอกันในคลิปต่อๆไป ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องไรอยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับหมูก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัย ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ